สวัสดีค่ะ FC วันนี้แอดอยู่กับแม่น้องเฟส แล้วก็น้องเฟสเพิ่งเลิกเรียนมานะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็เลย แวะผ่านเข้ามานะคะ บอกว่าน้องเขาอยากกินแตงโม ก็เลย
ช่องแตงโม
ให้แตงโมน้องเขาไปนะคะ ก็แอบถามเขาเมื่อกี้เขาบอกว่า ยังไงนะเมื่อกี้คุณแม่
ว่าให้เอาตัวเลขอันเดิมนั่นแหละ
ว่ายังไงนะครับ
เอาตัวเลขอันเดิมนั่นแหละถูกแล้วก็ซื้อของเล่นจ้ะ
ครับ ยังไงต่อลูก แล้วยังไงต่ออันเดิมนี่ตัวไหนเอ่ย จำได้ไหม ได้ไหม
ก็ที่หนูเขียนตรงพื้นที่หนูเอาปูนกับฟองน้ำเขียนไง
แล้วหนูยังจำได้อีกไหม
จำได้อยู่
ตัวไหนครับ
เลข0กับเลข4
ครับ
ก็เลข แล้วก็ เลข2เลข2ก็ของเมื่อวาน
แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็มีตัวเลขแค่นี้แหละ
แล้วที่จะย้ำให้ป้านี่ตัวไหน
ก็ตัวที่หนูเอาปูนเขียน แต่ว่าไอ้ฟองน้ำมันแห้งเร็วหนูก็เลย ว่าเอ๊ะทิ้งดีกว่า
เมื่อคืนได้ฝันอีกไหม
ไม่ได้ฝัน
โอเค
แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะฝันอะไรอีก
ครับ เดี๋ยว FC จะตามนะอยากได้อะไรไหม
อยากได้ของเล่นก็เป็น รถไถ
ครับ
ผมไม่ใช่รถไถรถดึง หนูจะเอารถดึง แล้วหนูก็ จะเอาฟุตบอล
ครับ
เอาสีชมพู
ครับ อยากได้แค่นี้ใช่ไหมของเล่น วันนี้ได้อะไรไปเอ่ย วันนี้ได้อะไรไปครับ
แตงโม แตงโม
แตงโม อยากกินพอดีเลย สวัสดีค่ะ
พูดโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊บี
พูดเจ๊บีมาตะเกียวเข่าไม่ได้เกี่ยวข้าว ถูกหวยมาตะกี้ยายแอดถูกหวยสองงวดเรียงกันเลยดิ
ไปไหนมาไปทางนี้ ค่ะไปมาแล้ว
ว่ามาแล้วก็ฝันได้12
ไปมาแล้วเมื่อกี้แกบอกว่า
บอกไปบ้านเราบอก
ค่ะแกบอกว่าเดี๋ยว ฝันใกล้ๆวันให้มาหา
โอเคโอเคเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวข้าวมา
บ๊ายบาย น้องเฟสครับ วันนี้ได้แตงโมไปทานเนาะ ครับ บอกว่าอยากได้ของเล่น อยากได้รถเกี่ยว
อยากได้รถหนูอยากได้รถเกี่ยวปลอมเพราะว่า หนูไม่อยากได้รถเกี่ยวคนจริงเพราะว่าหนูขับไม่เป็น
ครับ อยากได้รถเกี่ยว อยากได้ของเล่นอยากได้ฟุตบอล
รถเกี่ยวคันปลอม อยากได้ของเล่น หนูอยากได้ รถปั่นข้าวด้วยแล้วก็
ครับผม
ฟุตบอล
ครับ
แล้วก็สามอัน
ถ้าเรามานั่งถามแบบนี้น้องเขาจำไม่ได้ ยังคิดว่าตัวเลขที่เขาเขียนให้แล้วคือให้เราไป
คือเขาให้แล้ว
ให้แล้ว
เขาจะคิดว่าเขาให้ไปแล้ว
แต่เรามาถามอย่างนี้
พอมาถามอย่างนี้ปุ๊บเขาจะคิดว่าเขาอยากได้อะไรตอบแทน
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเอออยากได้รถดึงอยากได้รถอยากได้ฟุตบอลสีชมพู
ค่ะ
หนูอยากได้ รถเกี่ยว อยากได้รถปั่นข้าว
ครับผม
อืม
หนูก็
เลขที่เขียนน่ะเหรอจ๊ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่จะเอาซื้อให้ได้
อ๋อ
แต่ทีนี้เรามาถามนี้เขา
เลขที่เขียน
แล้วหนูก็
จำได้เป็นบางตัว
อยากได้
ใช่จำได้เป็นบางตัว
จำได้เป็นบางตัว
แล้วหนูก็อยากได้ ฟุตบอล
ครับผม
เอาแค่สามอันก็พอ
เมื่อกี้เราก็ได้ยินน้องเขาบอกว่า
เอาแค่สาม คนเล่นก็พอ
ไม่รู้ว่าเขาจะฝันอะไรอีก เหมือนเขาบอกในๆมาอีกนะ
คือมันเป็นอะไรที่แปลก
ว่าให้รอติดตามน้อง
แต่หนูฝันว่าหนูกินกล้วยลูกหนึ่ง
คือคำว่าไม่รู้จะฝันว่าอะไรอีก
แล้วทีนี้หนูไปดื่มน้ำ หนูบ้วนออกหนูดูกระติก มีแต่เศษอาหารอะไรก็ไม่รู้ หนูก็เลยเททิ้ง แล้วหนูก็เลยใส่น้ำใหม่ แล้วนี้หนูก็กินไป หนูก็นอน
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ อันนี้คือเขาเล่า ฝัน ให้ฟัง นะคะเขาได้กินกล้วย <laughs> อยากกินกล้วยหรือเปล่า
อยากกินกล้วย
อยากกินกล้วยอ่ะเรื่องจริง
ก็นอนไงกล้วยอ่ะ
มัน
เช้ากล้วย
มันจ้อง
เรื่องจริง
ตกตรงนี้นะ
กล้วยอยู่
เหรอ
ใช่ตอนเดินทางเมื่อเช้ากับน้าน้อยกล้วยตกตรงนี้นะทั้งที่มันไม่มีคลื่น
ค่ะ เดี๋ยว
อยู่ๆกล้วยน้ำว้าตกตก ก็ลองมาเก็บ หนึ่งหวีครึ่ง อันนี้คือเรื่องเมื่อเช้า
ค่ะ
แต่หนูมีกล้วยแล้ว
แต่น้องก็พูดถึงความฝัน
เดี๋ยวเราฟังไปจะได้เห็นน้องก็พูดเองว่า เหมือนว่าเขาจะฝันอะไรอีก
ยังไม่รู้ว่าจะฝันอะไรอีก
ใช่
เป็นเหตุจุกใจเหมือนกันเด็กคนนี้ทำอะไรเราน่าติดตามนะ
น่าติดตาม EP
แล้วหนู
ใช่
นี้
ฝันว่า หนูเห็นเต่ายักษ์เท่านี้เลย
เลย โอ้ ฝันหนึ่งเรื่องจริงค่ะ
ฝั
เราไม่ได้จำจากกะละมังแน่บ้านนะฝันใช่ไหม
นหนูเห็นเต่ายักษ์เท่านี้เลย
ต่อยักษ์
ใหญ่เบ้อเลยแล้วนี้มันหนูก็ ทาแป้งให้มันแล้วมันก็คานหายไป
หาแป้งให้
หนูฝันเรื่องอย่างนี้
อ๋อ ฝันเรื่องอย่างนี้ ฝันเต่ายักษ์ ทาแป้งให้คลานหายไป
ใช่หายไปในน้ำแล้วแป้งก็หายออกไปในน้ำ
EP นี้เรามาดูความน่ารักของน้องที่น้องเขาเล่า แต่ว่าตัวเลขเนี้ยเขาย้ำมาแล้วว่าเขาให้แล้ว EP 2ให้ไปแล้วนะ FC แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราแค่อยากรู้ว่า
แต่ว่า แม่หนูของหนูรถเสียแต่ว่าแม่หนูไปซ่อมมาแล้ว
แค่อยากรู้ว่า
ข้อมันเป็นรู
อาจจะย้ำให้เราเลขเด็ดๆเหมือนงวดที่แล้วเขาย้ำมา21เขา21ตัวเดียวนะคะ
งวดที่แล้วนี่คือย้ำจริงๆแล้วก็บอกแม่ด้วยนะว่าแม่ต้องเลข21นะ
ย้ำจริงๆ ค่ะ
ย้ำ
ค่ะ EP นี้นะคะ
เพราะว่าขนมฝันไง
FC อาจจะ มาติดตามน้องบ่อย แต่ก็ไม่ได้รบกวนน้องนะคะเขาแวะมาหาบ้านป้าประจำ ว่าพอดีว่าเราให้น้องเขามาเอาแตงโม นะคะ
ตอนหนูเลิกเรียนหนูเดินกลับเองก็ได้
เขาอยากกินแตงโม
หนูเคยเดินกลับเองเส้นนี้แล้ว
อะไรนะ ระวังนะหมากัด ห้ามเดิน
แต่ว่ามันไม่กัดหนูหนูก็
ไม่แน่ตัวเล็กขนาดนี้กัดงับคอเลยนะ ใจปะ
กลัวไหม น่ากลัวนะลูก
เข้าใจปะ
อย่าเดินกลับเลย
แดงนะลูกแดงมากเลย แตงโมนะ
งั้นเราไปตัดผมกันเพราะว่าทรงผม
อ๋อมัน ซ่อมรถมาแล้วใช่ไหม
ซ่อมแล้วค่ะ
อ๋อโอเคนะคะ
หนูอยากกินกล้วยหนูจ้องกล้วยตรงนั้นน่ะ
เชื่อมท่อ
FC วันนี้เราได้เห็นความน่ารักของน้อง
จ้องกล้วยอยู่
จ้าลูกมันยังไม่สุกครับ
ตอนนี้ก็ยังรอดูวันที่1 ธันวาคมแต่ก็ใกล้ วันน้องเขาอาจจะมีตัวเลข มาย้ำให้เราแต่แอก็พยายามติดตามน้องเรื่อยๆนะคะ ที่ FC บอกว่า รอดูนะคะน้องเขาจะพูด เองแล้วก็จะพูดย้ำตัวเลขให้ FC นะคะได้ยิ้มกัน นะคะได้มี การลุ้นกันนะ
เป็น
อาจจะ เป็นแนวทางแต่เราก็ ยังพอได้รอลุ้นนะคะให้กำลังใจน้อง FC เข้าไปดูได้นะคะ ในคลิป EP 2 เลขเด็ดไม่ลับบอกต่องวดวันที่1 ธันวาคม 2567 ความฝันอาจจะเล่าในเรื่องของตัวเลขปริศนาให้เราได้ยินอีก นะคะ อาจจะให้มาตรงๆเหมือนงวดที่แล้วมาย้ำโค้งสุดท้าย21นะคะ FC ขอบคุณนะคะแม่น้องเฟสขอบคุณน้องเฟสวันนี้ที่มา แวะมาเยี่ยมป้าที่บ้าน <laughs> นะคะก็ฝากแตงโมไปด้วยเนาะ นะครับสวัสดีครับ
ครับกันลูก
สวัสดีครับ FC สวัสดีครับขอบคุณมากนะคะแม่น้องเฟส สวัสดีค่ะ